ในแต่ละปีงบประมาณ หน่วยงานของรัฐมีโครงการจัดซื้อจัดจ้างมากมายหลายรายการ และทุกรายการมีรายละเอียดที่แตกต่างกันออกไป หนึ่งในเรื่องที่มีความสำคัญมากที่สุด คือราคากลางในการจัดซื้อจัดจ้าง จึงเป็นที่มาของการกำหนดราคากลาง ตามพระราชบัญญัติจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ มาตรา สี่ ส่วนรายละเอียดจะมีอะไรบ้างนั้น เราไปดูกันเลยครับ ตามพระราชบัญญัติการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ มาตรา สี่ ราคากลาง หมายความว่า ราคาเพื่อใช้เป็นฐานสำหรับเปรียบเทียบราคา ที่ผู้ยื่นข้อเสนอได้ยื่นเสนอไว้ ซึ่งสามารถจัดซื้อจัดจ้างได้จริง ซึ่งราคากลางนี้จะถูกนำมาใช้ประกอบในการทำรายงานขอซื้อขอจ้างทุกครั้ง ตามระเบียบกระทรวงการคลัง เพื่อใช้เป็นฐานในการเปรียบเทียบในการจัดซื้อจัดจ้างพัสดุหรือโครงการนั้นๆ แล้วราคากลางที่ว่านี้มีแหล่งอ้างอิงจากที่ไหนบ้าง ตามมาตรา สี่ ของพรบ กำหนดที่มาของราคากลาง หก แหล่งดังนี้ครับ วงเล็บหนึ่ง ราคากลางที่ได้มาจากการคำนวณตามหลักเกณฑ์ที่คณะกรรมการราคากลางกำหนด วงเล็บสอง ราคาที่ได้มาจากฐานข้อมูลราคาอ้างอิงของพัสดุที่กรมบัญชีกลางจัดทำ วงเล็บสาม ราคามาตรฐานที่สำนักงบประมาณ หรือหน่วยงานกลางอื่นกำหนด วงเล็บสี่ ราคาที่ได้มาจากการสืบราคาจากท้องตลาด วงเล็บห้า ราคาที่เคยซื้อหรือจ้างหลังสุดภายในระยะเวลา สอง ปีงบประมาณ วงเล็บหก ราคาอื่นใดตามหลักเกณฑ์วิธีการ หรือแนวทางปฏิบัติของหน่วยงานของรัฐนั้นๆ เรามาดูรายละเอียดที่มาของราคากลางในแต่ละแหล่งกันครับ วงเล็บหนึ่ง ราคาที่ได้มาจากการคำนวณ ตามหลักเกณฑ์ที่คณะกรรมการราคากลางกำหนด ซึ่งปัจจุบัน คณะกรรมการราคากลางและขึ้นทะเบียนผู้ประกอบการ ได้กำหนดหลักเกณฑ์การคำนวณราคากลางเฉพาะงานก่อสร้างไว้ ประกอบด้วย หนึ่ง แนวทางและวิธีปฏิบัติเกี่ยวกับหลักเกณฑ์การคำนวณราคากลางงานก่อสร้าง สอง หลักเกณฑ์การคำนวณราคากลางงานก่อสร้างอาคาร สาม หลักเกณฑ์การคำนวณราคากลางงานก่อสร้างทาง สะพาน และท่อเหลี่ยม สี่ หลักเกณฑ์การคำนวณราคากลางงานก่อสร้างชลประทาน สำหรับการจัดซื้อจัดจ้างประเภทอื่นยังไม่ได้กำหนด วงเล็บสอง ราคาที่ได้มาจากฐานข้อมูลราคาอ้างอิงของพัสดุที่กรมบัญชีกลางจัดทำ ซึ่งณปัจจุบันกำลังอยู่ในระหว่างการดำเนินการ และจะประกาศให้ทราบในอนาคต วงเล็บสาม ราคามาตรฐานที่สำนักงบประมาณหรือหน่วยงานกลางอื่นกำหนด เช่น บัญชีราคามาตรฐานครุภัณฑ์ของสำนักงบประมาณ เกณฑ์ราคากลาง และคุณลักษณะพื้นฐานครุภัณฑ์คอมพิวเตอร์ ของกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม ราคากลางยา ตามประกาศคณะกรรมการพัฒนาระบบยาแห่งชาติ หรือราคามาตรฐานของเวชภัณฑ์ที่ไม่ใช่ยา ของกระทรวงสาธารณสุข หรือหลักเกณฑ์ราคากลางการจ้างที่ปรึกษาของสำนักบริหารหนี้สาธารณะเป็นต้น ทั้งนี้สามารถตรวจสอบราคาดังกล่าวได้จากเว็บไซต์ของหน่วยงานนั้นๆ วงเล็บสี่ ราคาที่ได้มาจากการสืบราคาจากท้องตลาด กรณีใช้ราคาที่ได้มาจากการสืบราคาจากท้องตลาด โดยสืบจากบริษัท ห้างหุ้นส่วน ร้านค้า หรือเว็บไซต์ ทั้งนี้การสืบราคาจากท้องตลาด ต้องสืบราคาให้เหมาะสมกับขอบเขตของงาน หรือคุณลักษณะเฉพาะของพัสดุที่จะซื้อหรือจ้าง โดยสืบราคาไม่น้อยกว่าสามราย เว้นแต่กรณีมีน้อยกว่าสามราย ให้สืบเท่าที่มี เมื่อสืบราคาได้แล้ว เราจะนำราคาใดมาใช้เป็นราคาอ้างอิง ให้พิจารณาดังนี้ครับ หนึ่ง กรณีจัดหาที่มีการประกาศเชิญชวน เช่น วิธี e-market วิธี e-bidding หรือวิธีสอบราคา ให้ใช้ราคาเฉลี่ยเป็นราคาอ้างอิงก่อน เว้นแต่หน่วยงานของรัฐพิจารณาแล้วเห็นว่า ราคาต่ำสุดสามารถดำเนินการจัดซื้อจัดจ้างได้ ก็ให้ใช้ราคาต่ำสุดเป็นราคาอ้างอิง สอง กรณีการจัดหาที่ไม่มีการประกาศเชิญชวน เช่น วิธีคัดเลือก หรือวิธีเฉพาะเจาะจง ให้ใช้ราคาต่ำสุดเป็นราคาอ้างอิง วงเล็บห้า ราคาที่เคยซื้อหรือจ้างครั้งหลังสุด ภายในระยะเวลา สอง ปีงบประมาณ เช่น ในปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หน่วยงานของรัฐจะจ้างเหมาบริการในวงเงินงบประมาณ หนึ่งล้านบาท สามารถใช้ราคาที่เคยจ้างเหมาบริการ ในปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มาอ้างอิงได้ สำหรับการอ้างอิง ให้ระบุเลขที่สัญญาหรือข้อตกลงที่เคยซื้อเคยจ้างครั้งหลังสุด วงเล็บหก ราคาอื่นใดตามหลักเกณฑ์วิธีการ หรือแนวทางปฏิบัติของหน่วยงานของรัฐนั้นๆ เป็นกรณีที่หน่วยงานของรัฐกำหนดวิธีการ หรือหลักเกณฑ์ในการคำนวณ เพื่อให้ได้มาซึ่งราคากลางขึ้นเอง การเลือกใช้ราคากลางตามมาตรา สี่ ให้ดำเนินการดังนี้ ในกรณีที่มีราคาตามวงเล็บหนึ่งให้ใช้ราคาตามวงเล็บหนึ่งก่อน ในกรณีที่ไม่มีราคาตามวงเล็บหนึ่งแต่มีราคาตามวงเล็บสองหรือสามให้ใช้ราคาตามวงเล็บสองหรือสามก่อน โดยจะใช้ราคาใดตามวงเล็บสองหรือวงเล็บสามให้คำนึงถึงประโยชน์ของหน่วยงานของรัฐเป็นสำคัญ ในกรณีที่ไม่มีราคาตามวงเล็บหนึ่งวงเล็บสองและวงเล็บสามให้ใช้ราคาตามวงเล็บสี่วงเล็บห้าหรือวงเล็บหกโดยจะใช้ราคาใดตามวงเล็บสี่วงเล็บห้าหรือวงเล็บหกให้คำนึงถึงประโยชน์ของหน่วยงานของรัฐเป็นสำคัญ การประกาศเผยแพร่ราคากลางตามพระราชบัญญัติการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ มาตรา หกสิบสาม บัญญัติภายใต้บังคับมาตรา หกสิบสอง ให้หน่วยงานของรัฐประกาศรายละเอียดข้อมูลราคากลางและการคำนวณราคากลางในระบบเครือข่ายสารสนเทศของกรมบัญชีกลาง ตามวิธีที่กรมบัญชีกลางกำหนด กรมบัญชีกลางได้แจ้งหนังสือเวียนด่วนที่สุดที่ กค ศูนย์สี่สามสามจุดสอง ทับ วสองศูนย์หก ลงวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เรื่อง คู่มือแนวทางการประกาศรายละเอียดข้อมูลราคากลาง และการคำนวณราคากลางเกี่ยวกับการจัดซื้อจัดจ้างของหน่วยงานของรัฐ สำหรับการจัดซื้อจัดจ้างที่มีวงเงินเกิน ห้าแสน บาท โดยคู่มือมีสาระสำคัญดังนี้ บทที่ หนึ่ง บทนำ บทที่ สอง คำนิยามศัพท์ต่างๆ บทที่ สาม ประเภทของการจัดซื้อจัดจ้างจำนวน หก ประเภท บทที่ สี่ เงื่อนไขในการประกาศเปิดเผยราคากลาง และภาคผนวก สำหรับแบบฟอร์มที่ใช้ในการเปิดเผยราคากลางตามคู่มือดังกล่าว มีดังนี้ครับ หนึ่ง การเปิดเผยราคากลางงานก่อสร้าง แบบบกศูนย์หนึ่ง สอง การเปิดเผยราคากลางการจ้างควบคุมงานก่อสร้าง แบบบกศูนย์สอง สาม การเปิดเผยราคากลางการจ้างออกแบบ แบบบกศูนย์สาม สี่ การเปิดเผยราคากลางการจ้างที่ปรึกษา แบบบกศูนย์สี่ ห้า การเปิดเผยราคากลางการจ้างพัฒนาระบบคอมพิวเตอร์ แบบบกศูนย์ห้า หก การเปิดเผยราคากลางการจัดซื้อจัดจ้างซึ่งไม่ใช่งานก่อสร้าง แบบบกศูนย์หก สำหรับการบันทึกข้อมูลในแต่ละแบบฟอร์ม ให้หน่วยงานของรัฐปฏิบัติตามคำอธิบายประกอบแบบตามคู่มือกำหนด ข้อควรระวังในการบันทึกแบบฟอร์ม การบันทึกข้อมูลในแบบบกศูนย์หนึ่ง ข้อควรระวังคือ ให้ระบุรายละเอียดการประมาณการที่เกี่ยวข้องกับชนิด จำนวน รายการวัสดุ ค่าแรง ที่นำมาใช้คำนวณเกี่ยวกับการก่อสร้าง โดยแนบเอกสารรายการตามประเภทของงานก่อสร้างดังต่อไปนี้ กรณีงานก่อสร้างอาคาร ให้แนบเอกสารแบบแสดงรายการปริมาณงานก่อสร้างและราคา ปรสี่ ปรห้าก ปรห้าข ปรหก สำหรับงานก่อสร้างทาง สะพานและท่อเหลี่ยม ให้แนบเอกสารแบบสรุปราคากลางงานก่อสร้างทาง สะพาน และท่อเหลี่ยม และสำหรับงานก่อสร้างชลประทาน ให้แนบเอกสารแบบสรุปราคากลางงานก่อสร้างชลประทาน รายชื่อคณะกรรมการกำหนดราคากลาง ให้ระบุรายชื่อเจ้าหน้าที่ของรัฐ ที่ทำหน้าที่เป็นคณะกรรมการกำหนดราคากลางงานก่อสร้าง การบันทึกข้อมูลแบบบก.ศูนย์สอง หรือ ศูนย์สาม ข้อควรระวังคือ ค่าตอบแทนให้ระบุจำนวนเงินที่หน่วยงานของรัฐจ่ายให้กับผู้ให้บริการรายใดรายหนึ่งที่หน่วยงานของรัฐได้มาจากการจ้างตามพรบการจัดซื้อจัดจ้าง รวมถึงกฎกระทรวงที่ออกตามความในพรบดังกล่าว สำหรับข้อ ห้าจุดหนึ่ง ถึงข้อ ห้าจุดสาม ให้ระบุจำนวนบุคลากรที่ต้องดำเนินการ สำหรับข้อ เก้า ที่มาของราคากลาง ให้ระบุหลักเกณฑ์ที่ใช้ในการกำหนดราคากลาง หรืออัตราที่ใช้อ้างอิงตามที่กำหนดในกฎกระทรวงตามมาตรา เก้าสิบ แห่งพรบการจัดซื้อจัดจ้าง หรือตามมติครม.เช่น มติครม.เมื่อวันที่ หก สิงหาคม สองห้าห้าหก ตามหนังสือสำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรี ด่วนที่สุดที่ นร ศูนย์ห้าศูนย์หก ทับ ว หนึ่งสองแปด ลงวันที่ แปด สิงหาคม สองห้าห้าหก เป็นต้น การบันทึกข้อมูลในแบบบก.ศูนย์สี่ ข้อควรระวังคือ ค่าตอบแทนบุคลากร ให้ระบุจำนวนเงินที่หน่วยงานของรัฐจ่ายให้กับที่ปรึกษาตามความเหมาะสมของลักษณะงานที่จะจ้าง หรือตามอัตราค่าจ้างของงาน โดยแจ้งรายละเอียดจำนวนคน หรือเดือน man month ตามประเภทที่ปรึกษาดังนี้ สำหรับข้อ ห้าจุดหนึ่ง ให้ระบุกลุ่มวิชาชีพทั่วไป กลุ่มวิชาชีพเฉพาะ กลุ่มงานเชี่ยวชาญเฉพาะ ข้อ ห้าจุดสอง คุณสมบัติที่ปรึกษา ให้ระบุเกี่ยวกับวุฒิการศึกษา ประสบการณ์และผลงานที่มีผลต่อการกำหนดค่าตอบแทน ข้อ ห้าจุดสาม จำนวนที่ปรึกษา ให้ระบุจำนวนเฉพาะบุคลากรหลัก สำหรับข้อ สิบ ที่มาของการกำหนดราคากลาง ให้ระบุแหล่งที่มาหรืออัตราที่อ้างอิงในการคิดราคาที่ปรึกษา เช่น ตามหลักเกณฑ์ในการคิดอัตราค่าตอบแทนที่ปรึกษาไทย ของสำนักงานบริหารหนี้สาธารณะเป็นต้น การบันทึกข้อมูลในแบบบก.ศูนย์ห้า ข้อควรระวังคือ ข้อ ห้า ให้ระบุจำนวนเงินที่หน่วยงานของรัฐจะใช้เป็นค่าใช้จ่ายในการจัดหาครุภัณฑ์เครื่องคอมพิวเตอร์และอุปกรณ์ที่เกี่ยวข้อง ข้อ หก ให้ระบุค่าซอฟต์แวร์สำเร็จรูปที่หน่วยงานของรัฐจะใช้เป็นค่าใช้จ่าย สำหรับการจัดซื้อซอฟต์แวร์สำเร็จรูป ซึ่งครอบคลุมถึง ซอฟต์แวร์ระบบปฏิบัติการ ซอฟต์แวร์ระบบการจัดทำฐานข้อมูล ระบบจัดการเน็ตเวิร์ก ซอฟต์แวร์สำหรับการจัดการด้านความปลอดภัย ซอฟต์แวร์การพัฒนา ซอฟต์แวร์ประยุกต์ และซอฟต์แวร์ประยุกต์สำเร็จรูปต่างๆ ที่ไม่ต้องมีการแก้ไขดัดแปลงโปรแกรมเพิ่มเติม ข้อ เจ็ด ให้ระบุจำนวนที่หน่วยงานของรัฐจะใช้เป็นค่าใช้จ่ายในการปรับปรุงระบบงานเดิม หรือพัฒนาระบบงานใหม่ สำหรับแหล่งที่มาของการกำหนดราคากลางในแบบบก.ศูนย์ห้า มีหลักเกณฑ์ดังนี้ครับ หากใช้เกณฑ์ราคามาตรฐานที่กระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมกำหนด ให้ระบุว่า ตามเกณฑ์ราคากลางที่กระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมกำหนด หากใช้จากราคาสืบ ให้ระบุชื่อบริษัท ห้างหุ้นส่วน ร้านค้า หรือชื่อเว็บไซต์ที่สืบ โดยไม่ต้องระบุราคาของแต่ละรายที่ไปสืบมา หากใช้ราคาที่เคยซื้อหรือจ้างครั้งหลังสุด ให้ระบุว่าใช้ราคาที่เคยซื้อหรือจ้างครั้งหลังสุด ภายในระยะเวลา สอง ปีงบประมาณ พร้อมระบุเลขที่สัญญาหรือข้อตกลงที่ใช้อ้างอิง การบันทึกข้อมูลในแบบบก.ศูนย์หก ข้อควรระวังคือ ข้อ ห้า ให้ระบุแหล่งที่มาของราคากลาง หรือวิธีคำนวณราคาที่ใช้ในการจัดซื้อจัดจ้าง ตามพรบการจัดซื้อจัดจ้าง รวมถึงกฎกระทรวงที่ออกตามความในพรบดังกล่าว เช่น วงเล็บสอง ราคาที่ได้มาจากฐานข้อมูลราคาอ้างอิงของพัสดุที่กรมบัญชีกลางจัดทำ ให้ระบุว่า ตามฐานข้อมูลราคาอ้างอิงของพัสดุที่กรมบัญชีกลางจัดทำ วงเล็บสาม ราคามาตรฐานที่สำนักงบประมาณ หรือหน่วยงานกลางอื่นกำหนด ให้ระบุว่า ตามราคามาตรฐานของสำนักงบประมาณ หรือราคามาตรฐานของหน่วยงานกลางอื่นที่กำหนด วงเล็บสี่ ราคาที่ได้มาจากการสืบราคาจากท้องตลาด หากใช้จากราคาสืบให้ระบุชื่อบริษัท ห้างหุ้นส่วนร้านค้า หรือชื่อเว็บไซต์ที่สืบ โดยไม่ต้องระบุราคาของแต่ละรายที่ไปสืบมา วงเล็บห้า ราคาที่เคยซื้อหรือจ้างครั้งหลังสุด ภายในระยะเวลา สอง ปีงบประมาณ ให้ระบุว่า ใช้ราคาที่เคยซื้อหรือจ้างครั้งหลังสุด ภายในระยะเวลา สอง ปีงบประมาณ พร้อมระบุเลขที่สัญญาหรือข้อตกลงที่ใช้อ้างอิง วงเล็บหก ราคาอื่นใดตามหลักเกณฑ์วิธีการ หรือแนวทางปฏิบัติของหน่วยงานของรัฐนั้นๆ ให้ระบุว่า ใช้ราคาตามหลักเกณฑ์วิธีการ หรือแนวทางปฏิบัติของหน่วยงานนั้นๆกำหนด เช่น ตามข้อบังคับของหน่วยงานนั้นๆ ลงวันที่ เป็นต้น สำหรับการระบุรายชื่อผู้รับผิดชอบกำหนดราคากลาง ตามแบบฟอร์ม บก.ศูนย์สอง จนถึง บก.ศูนย์หก ให้ระบุรายชื่อเจ้าหน้าที่ของรัฐที่ได้รับมอบหมายให้กำหนดราคากลาง ซึ่งอาจเป็นผู้ที่ทำหน้าที่กำหนดขอบเขตของงาน หรือรายละเอียดคุณลักษณะเฉพาะ หรือจะแต่งตั้งคณะกรรมการขึ้นมาหนึ่งคณะ หรือจะมอบหมายให้เจ้าหน้าที่ หรือบุคคลใดบุคคลหนึ่งเป็นผู้กำหนดราคากลางก็ได้ จบไปแล้วครับสำหรับการบันทึกข้อมูลในแต่ละแบบฟอร์ม ต่อไปเรามาดูเงื่อนไขของการประกาศตามที่คู่มือกำหนดดังนี้ หนึ่ง วงเงินที่ต้องประกาศ สอง วิธีการประกาศ สาม ระยะเวลาที่ประกาศ สี่ ระยะเวลาการปลดประกาศ เงื่อนไขที่ หนึ่ง วงเงินที่ต้องประกาศ ให้หน่วยงานของรัฐ ประกาศรายละเอียดข้อมูลราคากลาง และคำนวณราคากลางในการจัดซื้อจัดจ้าง ที่มีวงเงินเกินกว่า ห้าแสน บาท เงื่อนไขที่ สอง วิธีการประกาศ ให้หน่วยงานของรัฐ จัดทำและประกาศรายละเอียดข้อมูลราคากลาง และการคำนวณราคากลางในการจัดซื้อจัดจ้าง ในระบบฐานข้อมูล เว็บไซต์ สอง แห่งดังนี้ ระบบเครือข่ายสารสนเทศของกรมบัญชีกลาง ดับเบิลยู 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 ดอท จี โปรคิวเมนต์ ดอท จี โอ ดอท ที เอช เว็บไซต์ของหน่วยงานของรัฐที่จัดซื้อจัดจ้าง หรือในกรณีที่หน่วยงานของรัฐไม่มีเว็บไซต์ของตนเอง ให้ประกาศหน้าเว็บไซต์ของหน่วยงานของรัฐที่เป็นต้นสังกัด เช่น บริษัทในเครือปตท.จำกัดมหาชน ซึ่งเป็นรัฐวิสาหกิจ หากไม่มีเว็บไซต์เป็นของตนเอง ให้ประกาศที่หน้าเว็บไซต์ของบริษัทปตท.จำกัดมหาชน หรือบริษัทอื่นที่เป็นผู้ถือหุ้นรายใหญ่เป็นต้น โดยระบุในเว็บไซต์ว่า จะประกาศเปิดเผยราคากลาง การคำนวณราคากลางของบริษัท หรือหน่วยงานใดบ้าง เงื่อนไขที่ สาม ระยะเวลาที่ประกาศ สำหรับระยะเวลาที่ประกาศราคากลาง แยกตามประเภทของการจัดหาดังนี้ หนึ่ง การจัดหาที่มีการประกาศเชิญชวน เช่น วิธี e-market e-bidding วิธีสอบราคา การจ้างที่ปรึกษา รวมถึงงานจ้างออกแบบหรือควบคุมงานก่อสร้าง ที่มีการประกาศเชิญชวนทั่วไปเป็นต้น สอง การจัดหาที่ไม่มีการประกาศเชิญชวน ได้แก่ วิธีคัดเลือก วิธีเฉพาะเจาะจง เรามาดูวิธีการประกาศในแต่ละวิธีกันครับ การจัดหาที่มีการประกาศเชิญชวน ให้หน่วยงานของรัฐ ประกาศรายละเอียดข้อมูลราคากลาง และการคำนวณราคากลางดังนี้ หนึ่ง กรณีมีการนำร่างประกาศ และร่างเอกสารซื้อหรือจ้าง เผยแพร่เพื่อรับฟังความคิดเห็น ให้ประกาศพร้อมร่างประกาศ และร่างเอกสารซื้อหรือจ้างดังกล่าว สอง กรณีไม่มีการนำร่างประกาศและร่างเอกสารซื้อหรือจ้าง เผยแพร่เพื่อรับฟังความคิดเห็น ให้ประกาศพร้อมกับการจัดซื้อจัดจ้าง สำหรับกรณีการจัดหาที่ไม่มีประกาศเชิญชวน การจัดหาที่ไม่มีประกาศเชิญชวน ให้หน่วยงานของรัฐ ประกาศรายละเอียดข้อมูลราคากลาง และการคำนวณราคากลางภายใน สาม วันทำการ นับถัดจากวันที่หัวหน้าหน่วยงานของรัฐ ได้ให้ความเห็นชอบหรืออนุมัติรายงานขอซื้อขอจ้าง ทั้งนี้การประกาศราคากลาง จะเผยแพร่หน้าเว็บไซต์ระบบจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐ ดับเบิลยู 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 ดอท จี โปรคิวเมนต์ ดอท จี โอ ดอท ที เอช เมื่อเจ้าหน้าที่บันทึกข้อมูลเลขที่และวันที่ ของรายงานขอซื้อขอจ้างในระบบ อี จี พี แล้ว แต่ก็มีกรณียกเว้นที่หน่วยงานของรัฐสามารถประกาศภายใน สามสิบ วัน นับถัดจากวันที่มีการจัดซื้อจัดจ้างดังนี้ครับ หนึ่ง กรณีมีความจำเป็นเร่งด่วนที่ต้องใช้พัสดุนั้น อันเนื่องมาจากเหตุการณ์ที่ไม่อาจคาดหมายได้ ตามมาตรา ห้าสิบหก วรรคหนึ่ง วงเล็บหนึ่ง วงเล็บคอควาย สอง เป็นพัสดุที่ใช้ในราชการลับ หรืองานที่ต้องปกปิดเป็นความลับของหน่วยงาน หรือที่เกี่ยวข้องกับความมั่นคงของประเทศ ตามมาตรา ห้าสิบหก วรรคหนึ่ง วงเล็บหนึ่ง วงเล็บฉอชิง สาม กรณีมีความจำเป็นต้องใช้พัสดุโดยฉุกเฉิน เนื่องจากเกิดอุบัติภัย ภัยธรรมชาติ หรือโรคติดต่อ ตามมาตรา ห้าสิบหก วรรคหนึ่ง วงเล็บสอง วงเล็บงองู สี่ การจัดซื้อจัดจ้างพัสดุตามกฎกระทรวงกำหนด กรณีจัดซื้อจัดจ้างพัสดุโดยวิธีเฉพาะเจาะจง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ลงวันที่ สามสิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ข้อ สอง วงเล็บสอง การจัดซื้อจัดจ้างพัสดุเพื่อช่วยผู้ประสบภัยพิบัติ กรณีฉุกเฉินตามระเบียบที่ออกตามกฎหมาย ว่าด้วยวิธีการงบประมาณ หรือตามระเบียบที่ออกตามกฎหมายอื่น ข้อ สอง วงเล็บสาม การจัดซื้อจัดจ้างพัสดุที่เกี่ยวกับความมั่นคงของสถาบันพระมหากษัตริย์ และข้อ สอง วงเล็บห้า การจัดซื้อจัดจ้างพัสดุที่ต้องใช้พัสดุนั้นโดยฉุกเฉิน ซึ่งหากใช้วิธีการประกาศเชิญชวนโดยทั่วไป หรือวิธีคัดเลือกอาจก่อให้เกิดความล่าช้า และอาจทำให้เกิดความเสียหายแก่หน่วยงานของรัฐ ทั้งนี้ การประกาศราคากลางดังกล่าว หน่วยงานของรัฐ อาจนำใบสั่งซื้อสั่งจ้าง หรือเอกสารที่มีการแสดงรายละเอียดเกี่ยวกับค่าใช้จ่ายดังกล่าว แนบพร้อมกับการประกาศด้วยก็ได้ ตกลงเรามีข้อยกเว้นทั้งหมด หก ข้อ ตามภาพรวมที่โชว์อยู่นี้นะครับ ระยะเวลาการปลดประกาศของการจัดหาที่มีการประกาศเชิญชวน หน่วยงานของรัฐอาจปลดประกาศได้ดังนี้ หนึ่ง เมื่อผู้มีอำนาจอนุมัติการสั่งซื้อสั่งจ้าง ได้มีคำสั่งรับคำเสนอซื้อหรือจ้างแล้ว หรือ สอง เมื่อพ้น สามสิบ วัน นับแต่วันที่คณะกรรมการพิจารณาผล หรือผู้มีอำนาจหน้าที่พิจารณาผล เสนอความเห็นต่อผู้มีอำนาจอนุมัติสั่งซื้อสั่งจ้าง ทั้งนี้แล้วแต่ระยะเวลาใดถึงกำหนดก่อน ระยะเวลาการปลดประกาศของการจัดหาที่ไม่มีการประกาศเชิญชวน หน่วยงานของรัฐอาจปลดประกาศเมื่อได้ประกาศครบ สามสิบ วันแล้ว และหากมีข้อสงสัยเกี่ยวกับการอ้างอิงราคากลางตามมาตรา สี่ และแนวทางการประกาศรายละเอียดข้อมูลราคากลาง และการคำนวณราคากลางเกี่ยวกับการจัดซื้อจัดจ้างของหน่วยงานของรัฐ สามารถติดต่อได้ที่ หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง สอง เจ็ด ศูนย์ หก สี่ ศูนย์ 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 สอง หนึ่ง สอง เจ็ด เจ็ด ศูนย์ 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 ต่อ สี่ เจ็ด ห้า สอง Facebook Fanpage จัดซื้อจัดจ้างภาครัฐ และนี่คือรายละเอียดทั้งหมดเกี่ยวกับการอ้างอิงราคากลางตามมาตรา สี่ และแนวทางการประกาศรายละเอียดข้อมูลราคากลาง และการคำนวณราคากลางเกี่ยวกับการจัดซื้อจัดจ้างของหน่วยงานของรัฐ เป็นส่วนหนึ่งของสื่อการเรียนรู้การจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐ หากท่านมีข้อสงสัยเกี่ยวกับเนื้อหา สามารถรับชมคลิปวิดีโอที่เกี่ยวข้องได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท จี โปรคิวเมนต์ ดอท จี โอ ดอท ที เอช ครับ